สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เพราะว่า หลายๆคนอาจจะทราบเนาะเพราะว่าสาเหตุอะไรก็คือเป็นเรื่องของสุขภาพนะฮะเป็น ตรวจพบเป็นโรคหัวใจนะฮะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการพักฟื้นนะครับ แล้วแต่ว่า ตัวนี้เนี่ยก็ ไม่ได้กะเอามาต่อหรอกนะครับ คือ ใจจริงอะอยากจะต่อสักเดือน 6 เดือน 7 หลังจากที่น่าจะ พักฟื้นได้ดีกว่านี้แล้วนะฮะ แต่ก็ อยากจะเอามาเล่นคู่กับ นี่ตัวของซูเลต้าด้วยนะฮะ แล้วก็ จะได้เอามาเทียบกับตัวของ Aerial นะครับที่เป็น1:144 ด้วยนะฮะ คืองี้เพราะว่าตัวนี้ถ้าผมต่อเสร็จแล้วเนี่ยผมก็อาจจะไปทำอะไรปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับสำหรับงานประกวดปลายปีที่มีความตั้งใจที่ว่า ปีนี้น่าจะส่งประกวดแล้วแหละโอเคพูดมาเยอะนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องก่อนนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น Full Mechanics นะครับในสเกล1:100 นะฮะสำหรับเป็น Gundam Aerial นะฮะจากในซีรีส์ของ The Wish for Mercury นั่นเองนะฮะ ก็เป็นกล่อง1:100 ที่ ทั่วไปนะฮะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กอะไรเท่าไหร่ รอบๆกล่องนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ run number ด้วยนะฮะก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีตัวต่อไปมาหรือเปล่านะครับเพราะว่า ถ้า Full Mechanic จากซีรีส์ของ Barbatos เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเท่าไหร่ ซีรีส์ซีซั่นแรกผมไม่แน่ใจแต่ซีซั่น2น่าจะมี3กล่องนะฮะมีอยู่แค่นั้น ส่วนของซีรีส์ Gundam Seed ก็มีอยู่3กล่องถ้าไม่นับตัวของตัวสีพิเศษนะ อ่ะด้านข้างนะครับก็ประมาณนี้ ตัวกิมมิคจุดขยับอะไรเนี่ย เขาทำใหม่หมดนะครับ คือถ้าจะมาเทียบกับตัวของ1:100แล้วมานิยามว่า1:144แล้วมานิยามว่ามันคือ high grade อะไรขยายส่วนก็คงจะไม่ใช่เพราะว่า เขาทำใหม่ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ ดูจากรีวิวของหลายๆช่องแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ เสียดายมันน่าจะเพิ่มแพ็ค ใส่แพ็คเนี่ยมิราโซมาด้วยมิราโซ unit เนี่ย ก็แค่นี้มันก็จะได้ครบ นะฮะครบเลยแต่ว่าตัวนี้มันก็จะมีแค่ ในส่วนของโล่นะฮะแล้วก็ปืนแล้วก็ตัว beam saber นะครับเท่านั้น แล้วก็ ตัวของ อะไรอะ Permiscore ใช่ไหมก็คือตัวที่เป็น สี เนี่ยสีแดงๆตรงเนี้ยเขาจะพ่นสีมาไม่เหมือนกับของทางนี้ที่ต้องเป็น ชิ้นสำเร็จหรือไม่ก็สติกเกอร์ในการแปะเอาเองนะตรงหน้าอกนะฮะตรงหน้าอกตรงขาตรงด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยอ๋อไม่ใช่แพ็คนี้ ต้องเป็นอีกแพ็คหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าไม่ได้ทำคลิปนานนะฮะแล้วก็ อย่าว่าแต่การทำคลิปเลยนะฮะ โปรแกรมตัดต่อก็ ใช้ไม่เป็นแล้วตอนนี้ <laughs> ผมว่ามันเกือบ2 เดือนนะที่ผมไม่ได้แตะการทำคลิปเลยนะฮะก็ถ้าตะกุกตะกัก ติดขัดอะไรนี่ก็ ขออภัยล่วงหน้าเลยแล้วกันนะฮะ เหมือนมาเริ่มนะฮะเริ่มใหม่กับเพื่อนๆนะฮะ ป่ะเดี๋ยวเรามาดู ข้างในกล่องกันเลยดีกว่าตัวนี้ผมได้มาในราคา pre-order นะครับแล้วก็สินค้าก็ น่าจะมีในท้องตลาดอยู่เยอะเลยนะฮะเพราะว่ามันเลื่อนนะฮะพอมันเลื่อนเสร็จเขาก็ เรียกว่าเพิ่มออเดอร์ก็ทำให้ตอนนี้ไม่ขาดตลาดนะโอเค ป่ะมาดูข้างในกันเลยดีกว่า มาเปิดกล่องกันครับ ก็สินค้านะครับที่มีอยู่มาด้านในก็เต็มเต็มกล่องนะฮะแบบนี้เลย ตัวถุงเนี่ย ไม่น่าเยอะตัวแผงก็เช่นเดียวกันนะครับแต่สิ่งที่ให้มาเยอะนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ สติกเกอร์นะครับนี่ เขาเขียนว่าสติกเกอร์นะไม่ใช่ decal นะอย่าไปเรียกว่า decal นะครับมันคือสติกเกอร์นะฮะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดเอาไปจุ่มน้ำกันซะหมดนะฮะ ก็อ่ะอันนี้นับถุงก่อนนะฮะอันนี้1นะครับ2เนี่ยอันนี้ไงคือที่บอกว่าเขาอะ ไม่ได้เป็นสติกเกอร์มาแล้วนะครับเป็นแบบ พ่นสีแดงมาเลยนะฮะไม่เหมือนตรงนี้ที่เป็นทั้งสติกเกอร์หรือไม่ก็ชิ้นสำเร็จอันนี้เขาพ่นมาเลยนะฮะ ก็นี่คือจุดแตกต่างเนาะอันนี้ถุงที่2นะ ถุงที่3นะครับ ถุงที่4ถุงที่5ถุงที่6นะครับ สุดท้ายก็เป็นคู่มือนะฮะ คู่มืออันนี้เป็นรูปเล่ม Aerial นี่เป็นรูปเล่มเดี๋ยวเรามาดูคู่มือกัน ในส่วนของคู่มือนะครับของตัวกันดั้ม Aerial นะฮะก็จะเป็นรูปเล่มเย็บแม็กมาอย่างดีนะครับแล้วก็ หน้าปกเนี่ยเป็น artwork เดียวกับทางหน้ากล่องเลยนะครับ ตัวคู่มือก็ไม่ได้หนาอะไรเท่าไหร่เปิดมาหน้าแรกนะครับสิ่งที่ทุกคนจะต้องเจอนะฮะก็คือในส่วนของ part แผง runner ต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แผงนะครับรวมกับสติกเกอร์นะครับตรงนี้ แล้วก็ลำดับในการต่อเขาเริ่มที่แขนก่อนนะครับแล้วก็ตัวของ body นะครับ หัวขานะครับตรงของช่วงเอวนะฮะแล้วก็ part อาวุธนะครับแล้วก็รวมกันอย่างนี้แล้วก็จะมีบอกขั้นตอนนะฮะในการ หาแผงนะครับในการตัดต่างๆ แล้วก็เวลาจะ ต่อเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เราเตรียมแผงอะไรมาบ้าง อย่างเช่นตรงนี้เริ่มตั้งแต่แผง A B C นะฮะC1 นะครับ แล้วก็ C2 เนาะแล้วก็ตัว D ตัว E ตัว F3 นะฮะก็หยิบมาไว้เลยนะครับ ในการประกอบแขนนะฮะ เช่นเดียวกันกับตัว body หรือก็ส่วนอื่นๆนะฮะก็คือจะมีการบอกนะครับว่าให้หยิบแผงอะไรต่างๆ มาเตรียมไว้ในการต่อนะครับ ก็ไล่มานะฮะไม่มีอะไรอ๋อมีภาพเพิ่มเติมอย่างเช่นในทุกๆส่วนเนี่ยเขาจะบอกถึงกิมมิคต่างๆเลย กิมมิคต่างๆตัว body ไม่มีเนาะ ตัวหัวนะครับไม่มีเนี่ยมีแต่มีกิมมิคตรงขา ตามที่ที่เขียนไป ตรงนี้มันแยกชิ้นได้นะฮะคือปกติตรงนี้มันเป็นชิ้นสีเหลืองนะฮะ แล้วมัน หมุนไม่ได้ตาม ตรงเนี้ย ต้องให้ดูก่อน ตรงนี้เป็นชิ้นสีเหลืองนะฮะแล้วก็เวลาขยับอ่ะ มันขยับอะไรไม่ได้นะฮะแต่ว่า ของทางตัวเนี้ยตัว Full Mechanics 1:100 เนี่ยเขาทำให้ชิ้นสีเหลืองตรงเนี้ย มันขยับตามช่วงจังหวะของขาที่มันแบบแยกออกมาได้เดี๋ยวค่อยมาดูในส่วนของการเอาไปรีวิวแล้วกันนะฮะว่า มันเป็นยังไงแต่ว่าจะเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนนะฮะคงไปดูจาก ช่องอื่นๆนะครับที่เขาต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงของเอวช่วงของปืนนะครับ นี่ แล้วก็แน่นอนในการ เปลี่ยนของตัว บิดต่างๆนะครับ เอามาติดที่ตัวได้อะไรเหมือนเดิมหน้าสุดท้ายจะเป็นในส่วนของการติดสติกเกอร์นะครับทั้งหมด ยุบยับเลยนะฮะสติกเกอร์ มันจะเป็น ตัวสติกเกอร์แบบนี้นะครับสติกเกอร์ใส ผมว่า มันดีนะ มันเป็นสติกเกอร์แบบนี้ก็แสดงว่าทั้งตัวของ Aerial ตัวเนี้ย มันไม่มีสติกเกอร์ที่ไปต้องแปะตามตัวแยกอย่างเช่น ถ้าของเป็น1:144เนี่ยจะต้องมาติดตรงนี้เนี่ยพวกนี้เป็นสติกเกอร์นะ ต่อไปไม่ต้องติดแล้วสบาย มันก็คือสมบูรณ์ในส่วนของพลาสติกที่เขาให้มาทั้งหมดเลย รวมถึงดวงตาด้วยนะครับดวงตาก็ไม่มีนะตรงนี้ฉะนั้น ในแผงของดวงตาก็คือจะเป็นสีเขียวมาให้ ไปมาดูแผงกันเลยดีกว่าไปนะ เริ่มกันที่แผง A นะฮะ Multi Color นะครับ ก็จะเป็นทั้งเหลืองนะฮะ ฟ้าแล้วก็ part ชิ้นใสนะครับที่จะต้อง เปิดตรงส่วนต่างๆที่จะเป็นในส่วนของแผงนี้นะครับ F3 นะฮะก็จะมาคู่กัน กับพวกนี้ซึ่งแผงของ F3 เนี่ยมันจะเป็น metallic นะฮะ คือมันเป็นสีเงินมาแหละแล้วเขาพ่น metallic สีแดงมาอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของต่างๆที่เป็นทั้ง หน้าอกนะฮะชิ้นของขาชิ้นของ backpack อย่างเงี้ยแล้วก็ชิ้นของไหล่ ซึ่งไหล่ของตัวเดิมเนี่ย ของ144อ่ะมันจะต้อง ติดสติกเกอร์นะฮะที่เป็นแดงๆนะแต่ตรงนี้ไม่ต้องละเห็นไหมมันจะมีไหล่ตรงนี้แทน นี่ แล้วก็เอาไปใส่แทนได้เลย ก็เอาวางไว้ไกลๆให้เห็นหน่อย นี่ตามนี้ มาดูรายละเอียดดีกว่าคือตัวของแผงที่ให้มาเนี่ย พวกนี้เป็นแพ็คหลังนะครับ ซึ่งเขาทำรายละเอียดมา ดีแน่นอนนะครับสำหรับ Full Mechanic นะครับแต่ก็อาจจะไม่เท่า Master Grade เนาะผมเชื่อเหลือเกินว่า ในอนาคตเนี่ย Master Grade มาแน่นอนนะครับสำหรับตัวของ Aerial เนี่ย เพราะมันมาเกือบครบแล้วทั้ง SD ทั้งเป็นอะไรอะ โรบอททามาชิอะไรเงี้ยมี High Grade มี Full Mechanics ยังไง ตัวของ Master Grade ก็ต้องมาแน่ในอนาคต ต่อมาแผง B นะฮะ ก็เป็นขาวล้วนเลยนะครับถ้ามันขาวล้วนอย่างนี้เราก็น่าจะเห็น ลวดลายรายละเอียดมากขึ้นนะครับพวกนี้จะเป็นในส่วนของหัวนะฮะที่เขาให้มา เป็นส่วนของเขาด้านหน้านะครับแล้วก็เขาที่อยู่ด้านข้างนะครับอันนี้เป็น part แยกเลย อันนี้เป็น beam saber นะครับให้รายละเอียดมาดีแล้วก็พวกของกันบิดต่างๆนะครับ11ชิ้นนะฮะ ตรงนี้เป็นหลังมือนะฮะ นี่ก็เป็นกันบิด ที่ให้รายละเอียดมาแบบนี้เลยนะครับสามารถตัดเส้นได้สวยงามแน่นอนตอนนี้เป็นชิ้นหน้าอกนะฮะ ก็มีรายละเอียดที่มากขึ้นมากกว่า High Grade นะครับมากกว่าแน่นอน นี่เป็นชิ้นคอเนาะโคตรเท่ชิ้นปากนะฮะ ประมาณนี้นะครับแผง B นะครับ ต่อไปเป็นแผง C นะครับซึ่ง มันจะเป็น C1 C2 นะครับซึ่ง C1 จะเป็นเต็มแผงอย่างนี้นะฮะ C2 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ดูที่ C1 ดีกว่านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของต้นขานะครับซึ่งก็ทำดีไซน์ใหม่ นะ แล้วก็ส่วนของขาต่างๆนะครับ แล้วก็รายละเอียดจุดตัดเส้นต่างๆนะครับ ที่เขามีมาให้อันนี้พวกนี้เป็นชิ้นไหล่ อันนี้เป็นไหล่ตามที่บอกนะครับ ว่าเดี๋ยวต้องใช้แผงของ F3 อ่ะใส่ลงไปตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของข้อแขนนะฮะ นี่ รายละเอียดให้เยอะนะครับ โดยส่วนตัวนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับตรงนี้ที่ทาง Bandai ให้มา ต่อมาเป็นแผงเบิ้ลเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นชิ้นโครงนะครับแผง D นะฮะก็คือมันจะเบิ้ลในส่วนของโครงของแขนและขานั่นเองนะฮะ แล้วก็มีกันบิดที่เป็นสีนี้ที่มาด้วยนะครับ โอ้มีรายละเอียดของพวกเส้นพลังงาน พวกท่อพลังงานนะ ก็จะเป็นเหมือนเส้นถักๆมางี้ด้วยนะฮะ ให้รายละเอียดขนาดนี้เลย เจ๋ง ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าผมเห็นตัวสำเร็จแล้วแหละ แต่ผมยังไม่เห็นวิธีการประกอบนะครับ ก็คงเดี๋ยวต้อง รอดู speedbuild ของผมนี่แหละนะฮะ ว่าประกอบออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไง หรือช่องต่างประเทศก็อาจจะมี speedbuild ไปแล้วก็ได้นะ ต่อไปแผง E นะฮะ ก็เป็นในส่วนของตัวปืนนะฮะ ก็เป็น 2 ชิ้นประกบกันนะ ซ้ายขวาเป็น part มือต่างๆนะครับ part มือต่างๆ แล้วก็ตัวแกนของชิ้นโล่นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นหน้าอกเนาะ อันนี้น่าจะเป็นแพ็คและพวกนี้ก็น่าเป็นช่วงของเอวนะครับ ที่ต้องมาใส่ รายละเอียดก็ดีนะครับ ยันในโครงเลย นี่ ตรงนี้หน้าอกทำดีมาก สวย แล้วก็คิดว่าถ้าเป็น Master Grade นะ ทาง Bandai น่าจะปรับปรุงของพวก ชิ้นปืน คงไม่ใช่ 2 ชิ้นประกบแบบนี้ <laughs> แน่นอนนะ ไม่งั้นมันตลกเกิน แล้วก็แผงนี้ F1 นะฮะ แล้วก็ F2 จะเบิ้ลมา นี่ ก็น่าจะเป็นส่วนของชิ้นเท้านะครับ ที่เป็นชิ้นสีแดงนะครับ แล้วก็ จะเป็นชิ้นของช่วงเอวนะครับ นี่ เบิ้ลมาเบิ้ลคู่มา แล้วก็ part effect นะครับ เป็น beam saber นะครับ แบบแบนนะฮะ แล้วก็ part effect นะครับ ของตัวปืนนะฮะ อันนี้เป็นพลาสติกนิ่มนะครับ เพราะของ1:144มันจะขนาดนี้ นี่ของ1:100ก็จะตามนี้เทียบกันนะฮะ เนี่ย เท่านี้เลย นี่คือทั้งหมดนะครับ แผงทั้งหมดนะครับ ของตัว Full Mechanics นะครับ Gundam Aerial เดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันเลยดีกว่า ก็สำหรับในส่วนของ Full Mechanics นะฮะ1:100 Gundam Aerial ก็ มีประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกไปตัวนี้ก็เหมือนรัดคิวตัวเองนะฮะ เพื่อที่จะ ทำอะไรบางอย่างกับหุ่นตัวนี้เพื่อที่จะเอามาเล่นคู่กับในตัวของซูเรต้าเพื่อที่จะส่งเป็นงานประกวดด้วยนะ เดี๋ยวกลัวทำไม่ทันเพราะว่าถ้าไปต่อเดือน 7อาจจะไม่ทันนะฮะ ก็คิดว่าเพื่อนๆคงได้ดูรีวิวจากทางช่องอื่นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทางผมก็จะทำในแบบปกติที่ทำกันอยู่ก็คือเปิดกล่อง Speed Build แล้วก็รีวิวนะฮะแน่นอน ก็หวังว่าคลิปรีวิวคงจะเข้ามาดูกันนะครับผม สำหรับคลิปเปิดกล่องไม่ดูไม่เป็นไรนะ เพราะว่าคงจะดูมาจากในแต่ละที่กันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มีคำถามอะไรนะฮะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้อีกเช่นเดียวกัน แล้วก็วันถัดไปนะฮะเรามาดู Speed Build Gundam Aerial กันสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม